เรารีบพักสักครู่นะครับ กลับมาพบกับทีมนักแสดงนะครับ จากละครเวทีที่ส่งเสริมความภูมิใจในความเป็นไทยครับ มนต์รักสี่ภาค คุณตั๊กนภัสกรมิตรเอม น้องโบ AF5 นะครับ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปสยานนท์อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับ
เนื้อนี่สวยนะ
ตั๊กนภัสกรโนราหนุ่มพบรักสาวเหนือโบ savitree ในละครเวทีเสริมสร้างความภูมิใจในความเป็นไทย ที่กำกับการแสดงโดยศิลปินแห่งชาติ สุประวัติปัทมสูตร มนต์รักสี่ภาค เปิดชมฟรีทุกรอบศุกร์เสาร์นี้หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ท่านใดที่ชอบในเรื่องของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ เย็นนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ควรพลาดก็จะมี
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเปิดการแสดงแล้วนะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกับอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็คือศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปษยานนท์ค่ะ แล้วก็คุณตั๊กนภัสกรน้องโบ AF5 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ตอนแรกพ่ออีทบอกว่าจะมาด้วยแต่พ่ออีทบอกว่าโอ้โหไม่ไหว
ครับ
หลังจากที่ต้อง
โอ้โหกำกับหนักครับ
ใช่ไหมคะ
ครับก็มีงานพึ่งศิลปินแห่งชาติไปด้วย
อืม
ใช่เพิ่งโชว์งานผลงานศิลปินแห่งชาติไปด้วย
ครับ เพิ่งโชว์สีปราดไปครับ
ค่ะสำหรับมนต์รักสี่ภาคนะคะอาจารย์คะ มีความเป็นมายังไงคะ
ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับมอบให้ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากเป็นปีเฉลิมฉลอง 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับน่าจะมีละครเวทีดีๆนะครับสะท้อนถึงความเป็นไทย
ค่ะ ค่ะ
สะท้อนถึงความภาคภูมิใจ และโดยเฉพาะความสามารถ
ค่ะ
ของศิลปินนักคิดสร้างสรรค์ของไทยนะครับ
ค่ะ
เนื้อหาเรื่องราวควรจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
ความปรองดองสมานฉันท์นะครับสะท้อนให้เห็นถึงความรักสามัคคีของคนในประเทศไทย
อ๋อ
ก็เป็นที่มาของเรื่องนี้นะครับเรา
มนต์รักสี่ภาค
ครับ
อืม
แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มใต้พบรักกับสาวเหนือเนี่ยไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
สาว ไม่ผิดหวังครับอันนี้
คือหนุ่มสาวเหนือไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหวังครับ
ค่ะไม่ผิดหวังทั้งคู่เลยค่ะ
ไม่ผิดหวังทั้งคู่ครับ
คือพี่ตั๊กเนี่ยเป็นพระเอก
คือคนเป็นคนใต้นี่เป็นสาวเหนือสวย
เป็นคนใต้
เจ้า
อืม
เรื่องราวเป็นยังไงคะตาคะเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ ก็เรื่องราวของ มาเจอกันในงานแสดงสี่ภาคเรื่องราวของหนุ่มชาวใต้ที่มาแสดงวัฒนธรรมของทางใต้ มาเจอกับสาวเหนือที่มาแสดงวัฒนธรรมทางเหนือ
ค่ะ
มาพบรักกันในงานแล้วเกิดการขัดแย้งระหว่างพ่อเขาซึ่งไม่ชอบคนใต้
อืมอืม
แล้วทำยังไงให้พ่อเขายอมรับคะ
ฮะก็ต้อง
อ่าต้องไปดูค่ะ
ไปดูครับ
นอกจากความสนุกของเนื้อเรื่องแล้วนะครับไอความเป็นวัฒนธรรมสี่ภาคที่ว่าเนี่ยมันจะสอดแทรกซึมอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นอกจากการแสดง
ค่ะ
มันจะมีโหต้องบอกว่าต้องชมคุณพ่ออีทนะครับสุประวัติเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มี
พ่ออีทจะสามารถกำกับและแทรกเข้าไปในทุกอนูของการแสดงไม่ว่าจะเป็น
ครบเลย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
มุกตลกเฮฮาเพราะนักแสดงเนี่ยมีเยอะเรามี
ค่ะ
ค่ะ
พี่ผัดไทยเรามีพี่ก้อยสิรินุชเรามี พี่บุ๋มบิ๋มเราโอ้
อืม
พี่หนุ่มสันติสุข
ครับเรามีพี่หนุ่มสันติสุข
อ๋อ
ครับทุกคนพี่หนุ่มสันติสุขเป็นคนใต้ด้วยนะครับก็จะมี
ค่ะ
เป็นในหัว
การสอดไปในหัวก็จะมีการสอดแทรกเรื่องราวของศิลปะลงไปทุกช่วง แม้กระทั่งการทะเลาะกันยังมีเลยครับ
อ๋อค่ะคือเรียกว่าเข้าไปดูนี่พ่ออีทก็จะแทรกเรื่องของศิลปวัฒนธรรมทั้งสี่ภาคโดยที่คนดูก็ดูเนียนๆไป
ครับ เนียนๆไปครับครบรสรู้สึก
ไม่ได้รู้สึกว่ามีการแยกภาคเลยนะ
ครับแบบกลมกล่อมครับมีเรื่องของ
กลมกล่อม
<laughs> พ่อเขาชงไว้ดี
<laughs> ค่ะแต่ดูฟรีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ดูฟรีครับทั้ง3รอบเลยครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ที่นั่งใครไปก่อนได้นั่งก่อนหรือไงคะ
ก็มีการจองกันตลอดแล้วที่ก็หมดแล้วต้องรีบจองครับ
ตอนนี้เขาเริ่มจองกันแล้วครับพี่
ให้ไปสำรองที่นั่งใช่ไหมคะหรืออ๋อ
ครับใช่ใช่
ต้องสำรองที่นั่ง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะฮะสำหรับการสำรองที่นั่งนะครับเดี๋ยวบอกทางวิทยุนิดนึงนะครับ
ค่ะ
0813117985 0826772377 นะครับ
ค่ะ ค่ะศุกร์กับเสาร์นี้นะคะที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเวลากี่โมงคุณจ้อ
คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เนี่ย2รอบนะครับ
ค่ะ
13 นาฬิกาแล้วก็1ทุ่มตรงนะครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้นี่ก็คือรอบ1ทุ่มนะฮะอาจารย์
รอบหนึ่งทุ่มครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วต่างจังหวัดจะได้ชมไหมคะอาจารย์คะ
ก็นี่แหละครับกำลังเตรียมการแล้วคุยกับคุณสุประวัติว่า
อ๋อ
คงจะต้องออกต่างจังหวัดแน่นอนครับ
โอ้อาจารย์ต้องออกไปเลยนะคะคนต่างจังหวัดก็รอชมอยู่เหมือนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านค่ะ
ครับ ใช่ครับครับ ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
มากครับครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ